เดี๋ยววันนี้ทำความสะอาดภายในก็ ส่ง คืน เจ้าของ นี่ครับ เก็บ เก็บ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  ซากอะไรดินด่วนออกมาก่อน นะครับ ก็ พี่วุฒิ เอ่อ เปลี่ยนใจนะครับเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจหลังจากที่ว่าจะมารับรถ อาทิตย์หน้านะครับเปลี่ยนใจแล้วไม่มารับแล้วอาทิตย์หน้า นะครับ ไม่มารับรถอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ แต่ จะมารับวันอาทิตย์นี้ก็คือพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้แล้วนะครับพี่วุฒิจะมารับรถเห็นบอกว่า เอ่อจะนั่งรถทัวร์มานะครับ จะนั่งรถทัวร์มาเลย ก็ ต้องเก็บงานครับต้องรีบเก็บงาน ก็คือทำความสะอาดภายใน นะครับทำความสะอาด ขัด ละอองฝุ่น เพิ่มนิดหน่อย นะครับ นี่พวกนี้ที่มันเป็นคราบสกปรกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะลงวงลงแว็กให้หมดเลย นะครับมีฝุ่นใช่ไหม นี่เก็บงาน ให้จบเลย เดี๋ยวรอ น้องๆลงมา ทำงานก็จะลุยกันเลยครับส่วนนี้ก็คือยางเก่าที่เปลี่ยนออกให้พี่วุฒิครับ ดัมซิ่งดินด่วนเรา นะครับในที่สุด การรอคอยก็สิ้นสุดสักที นะครับ ก็จะได้รถกลับบ้านแล้ว นะเจ้า Ford อ่า Wildtrak ดัมซิ่งดินด่วน นะครับมีคนถามมาในคอมเมนต์ว่า ทำไมเขาไม่เปลี่ยนสีเส้นเลย อ่าจะได้หมดไปเท่าๆกัน โหอย่าลืมนะครับว่า แค่สองเส้นเนาะก็ตกไปหมื่นหนึ่งแล้วครับ ยางพี่วุฒิ นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าทำไมเขาเปลี่ยนแค่สองใจเราก็อยากเปลี่ยนให้สี่เหมือนกัน นะครับแต่ว่า ของพี่วุฒิเนี่ยยางแกไม่ได้ไม่ได้สิทธิ์ อ่าในการเคลมไง แกก็เลย ต้องเปลี่ยนออกแค่สองเส้นนึกนึกสภาพว่าไอ้สองเส้นที่เปลี่ยนออกนี่ก็ขนาดนี้แหละ นะครับแต่พี่วุฒิแก ขับมาได้ยังไงนะไอ้ตัวเนี้ย ดูตรงที่แกปะดิ มันอยู่ตรงแก้มพอดีอะแล้วแกเอาไปใส่ยางหน้าขับอะ โหดูสภาพยางเห็นไหม ก็คือเมื่อวานเนี่ย สาเหตุที่ยางพี่วุฒิเป็นแบบนี้นะครับนั่นก็คือ ศูนย์แกมันเสีย นะครับแกเคยไปกระแทกฟุตบาทมาแล้ว แกไปเปลี่ยนยางแล้วไม่ได้ตั้งศูนย์ มันก็เลยทำให้ กินยางนะครับช่วงล่างมันเพี้ยนมันก็กินยางแต่วันนี้ก็ เรียบร้อยหมดแล้วครับเมื่อวานเราก็เปลี่ยนยางตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้ว นะ นี่ก็จะมาไล่ทำความสะอาด ฝานมฝาหน้าล้างให้เรียบร้อย เก็บภายในก่อนครับเก็บภายในเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเอาไปล้าง ล้างทีนี้ก็มาเช็ดแห้งลงงงลงเงา นะ ลงแว็กให้เรียบร้อย ก็เป็นการ เสร็จสิ้น ขบวนการ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับพี่วุฒิ พรุ่งนี้แกมารับแล้ว ตอนแรกคุยกับพี่วุฒิว่าวันที่ยี่สิบห้าแกจะมารับรถ เอ้ยไม่ใช่ไออาทิตย์หน้าแกจะมารับรถแล้ววันที่ยี่สิบห้าแกจะเอาไปร่วมงานบุญ แต่ อ่ามันกระชั้นชิดเกินนะครับมันกระชั้นชิดเกินแกบอกว่าไหนจะงานบุญไหนจะ อ่า มารับรถแกบอกอย่างนี้ครับมัน มันใกล้กันเกินก็เลยเลือกที่จะมารับ พรุ่งนี้ นะครับวันนี้ ไม่แน่ใจว่าแกจะขึ้นรถมาวันนี้เลยหรือว่าแกจะนั่งรถมาพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ มารอดูกันเอาแต่ถ้าแกมาวันนี้ก็ได้ครับมาวันนี้ก็ได้ นะครับ มาวันนี้ก็ได้ โอ้เมื่อวานนี้ผมเติมน้ำมันห้าร้อยแล้วผมเอาไปลองวิ่งอ่ะ โอ้โหยิ่งใช้ความเร็วยิ่งซด นี่ครับช่วงล่าง เครื่อง วิ่งดีนะครับ วิ่งดีแต่ซดจริง <laughs> ตอนนั้นผมพี่วุฒิเติมน้ำมันเต็มถังวิ่งจาก ร้าน ร้านช่างเจนะครับไปที่อำเภอโพนทรายแต่ว่าไปแวะที่ อู่วันดี ที่ชุมพลก่อนแล้วก็ต่อไปที่อำเภอโพนทรายแล้วก็กลับนะครับแต่ยังไม่ถึงอำเภอโพนทรายเลยครับน้ำมันหมด ต้องเติมอ่ะ น้ำมันเต็มถังอ่ะ พี่วุฒิบอกโหพี่ พี่เหยียบขนาดนี้เลยอ่ะ <laughs> คือ มันก็ พูดยากเนาะเพราะว่าแต่ละคนมันขับรถสไตล์การขับรถไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ผมยอมรับจริงว่าเขาซดน้ำมันกว่า กว่ารุ่นอื่นจริง เมื่อวานเราไปลองวิ่งดูแล้วระยะทางแค่ ไม่ถึงยี่สิบกิโลมั้งครับ ระยะทางไม่ถึงยี่สิบกิโล รู้เลยว่าน้ำมันรถพวดพวดเลย <laughs> ตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ช่างก็ลงมาทำงานกันแล้ว ช่วงนี้งานที่อู่น้อยครับ น้อยมากเลย น้อยถึงน้อยมากเลยครับ อ่า
มันเหมือนไอ้ฟองมันเยอะอะ เนื้อมันน้อย
อืม สนทนากันคุยกันก่อนทำงาน นะครับ วันนี้ก็ วันเสาร์ เงินออกอีกแล้วพี่น้อง สิ่งที่ช่าง ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันก็คือ วันที่ได้รับเงินค่าแรงนี่แหละ นี่ของผมก็จอดอยู่นี่ครับ จอดอยู่นี่ ดู ท้ายรถก็อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้ไม่ใช่โช้คผมนะ เป็นโช้คของไทเกอร์ครับ แต่ที่ผมเอาขึ้นมาเก็บไว้บนรถเนี่ยคือผมจะเอา ตัวบูชตัวนี้ครับ บูชบูชหูโช้ค นะ แต่ว่าโช้คมันใส่กับไมตี้เอ็กกันใส่กันได้นะครับ ผมก็เลยจะเอาโช้คตัวเนี้ยไปใส่ เจ้าไมตี้เอ็กผมที่บ้าน นะ ผมก็เลย เอามาเก็บไว้ก่อน เพื่อที่จะไม่ให้มัน กระแทกแรง เพราะว่า โช้คผมที่บ้านตัวนั้นมันแตกครับ บูทมันแตก แต่โช้คใหม่ เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นาน แต่บูทบูทมันเสียหายไม่รู้นี่ ไอตัว ก้ามปูเนี่ย ก็เลยเอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปใส่แทน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม ขอให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆคนครับ ก็เดี๋ยวมารอดู พรุ่งนี้ นะครับ ว่าพี่วุฒิจะมาถึงกี่โมง นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะทำความสะอาดรถพี่วุฒิก่อน นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน bye bye ครับ อ่ะเดี๋ยวเด็กๆเริ่มถอยรถกันแล้ว